เฮ้ยมันยากจริงเหรอ ไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน โอ้โห ต้องไปดูวิธีวะ
เนี่ยมันโดนลิ้นทุกทีเลยเนี่ย คือโหนกเราใหญ่
ไม่ได้ มันไม่ทำได้หรอบ้าเหรอ
ตรงนี้ไหม ยาก อะไรวะ เมื่อกี้จะเข้าอยู่แล้วอะ
จมูกอีกอะ
อุ๊ยตายแล้ว
เฮ้ยเข้าไปได้ไงอะ เฮ้ยมันใช้มือเอาป่ะ
ไม่ได้ผ่านไม่ได้ผ่าน
ใช้มือ เออยอมแพ้ก็ได้
<laughs>